สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวเราหน่อยอยู่ทีมไหนครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงให้โผล่โรงพยาบาลเฮ้ยอยากคานในงานบวช
อ่า
อยู่ทีมตอนนี้อยู่ทีมเกมเมอร์ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนปีที่แล้วนะครับอยู่ทีมออนไลน์ออตาครับเพราะสู้ค่าตัวไม่ไหวแพงเกินนะครับตอนนี้ก็เลยย้าย ทีมที่มีตังค์ก็เลยซื้อตัวผมไปนะครับผม
โอ้
นะครับผม
ค่าตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้ก็ประเมินราคาไม่ได้ครับในตลาดตอนนี้ก็คือหลายหลายเยอะมากครับ คือซื้ออะไรได้แบบ ไม่สามารถที่ประมูลได้เอาง่ายๆพูดตรง
เมื่อกี้แฟนคลับเต็มเลยเป็นไง
ครับผม
แฟนคลับเด็กๆเต็มเลย
บ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับ
แล้วเราไงการซ้อมกีฬาเรา
การซ้อมเหรอผมซ้อมตลอดผมซ้อมคนเดียวอยู่ที่บ้าน
อ้าว
แล้วแข่งเป็นทีม
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกีฬาพวกข้อมืออะไรมากกว่าเล่นข้อมือเล่นอะไรพวกเนี้ย
แล้วจะเข้าทีมได้เหรอคะ
ใช่ก็เข้าได้อยู่แล้วครับผมเข้าได้ตลอดผมสามารถแบบเก่งในทุกไอ้นี่อยู่แล้วครับ
เล่นตำแหน่งไหนคะ
เล่นตำแหน่งใช่ไหมครับกองหน้าครับดาวยิงครับผม
นั่
เล่นอยู่ตำแหน่งเดียวครับ
นเดี๋ยวพี่จะคอยดูนะว่าจะได้ยิง
ใช่ครับ
วันนี้กะกี่ประตู
ไหม
วันนี้ก็ต่ำๆก็น่าจะเป็น100 กว่าครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวที่เราจะแข่งเนี่ยเราเจอทีมไหนนะ
อ๋อตอนนี้เติมยังไม่รู้เลยทีมไหนก็ได้หมดเลย
ว้า
ได้หมดทุกทีม
เป็นไงแล้ว
อ๋อเรียกว่าป่าชาดาได้หมด
ครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาถามไอ้พวกนักมวยด้วยว่ามึงมาเล่นบอลทำไม
อ่า
ใช่ครับเป็นนักมวยแล้วอยากเล่นบอลเหรออยากย้ายกีฬาเหรออยากย้ายอาชีพเหรออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
จะได้วัดกันไปเลยนะครับ
อ่า
ชิวๆครับ
เสียบให้ล้มไหม
ไม่อาจจะไม่เสียบเราคุยด้วยเหตุผลก่อนถ้าเกิดตอบไม่ดีก็อาจจะเปิดอาจจะอะไรเลยพี่เบี้ยวดีครับ
แล้วงั้นในทีมเรามีใครเจ๋งๆบ้าง
ในทีมก็หลายหลายคนครับน่าจะเก่งแทบทุกคนแหละครับอย่างต่ำๆผมทำได้100 ประตูที่เหลือก็น่าจะประมาณ70-80
นะ
ครับ
ตึงว่างั้น
ก็ไม่ได้บอกว่าตึงครับผมก็พูดตามคำถามที่พี่ถามมาครับผมพูดความจริง ครับ
โอเคเดี๋ยวน้องจะรีบไปเดี๋ยว
เออแล้ว
อันนี้พี่เป็นเขาเรียกว่าสื่อทางฝั่งออนไลน์ออตาแล้วบอกมาถ่วงเวลาแบบให้ผมแบบ
ไม่ใช่
ไม่มีแบบโอกาสลงหรอกห่รือไง
ไม่ใช่ไม่ใช ก็แจ็คเป็นคนดังไง
อ๋อใช่ไหมพี่
เออ
ใช
อ๋อ่
เออแล้วเด็กๆก็มาถ่ายทำเมื่อกี้นี้ตะโกนเราเป็นไงบ้าง
นู่นเด็กๆเนี่ยครับเนี่ยกองเชียร์ผมหมดเลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหม
อ๋อ
สุดยอดไหมครับ
โอเคสุดยอดมาก
เออ
สุดยอดนะฮะ
เออโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
พอแล้วให้น้องไปเตรียมตัว
โอเคครับผม
ว่าเราจะยิงได้กี่ประตู
โอเคครับอ๋อ
โอเคนะ
ครับผมโอเคครับผมได้ครับ
เชียร์เชียร์เชียร์
เดี๋ยว
เชียร์ครับ
พี่ขอนิดนึง